Otaku Koi Club ร่วมกับ โคยโทนิโครุ
สวัสดีครับ มิสเตอร์เอส วันนี้ฟาร์มแรกเรามาถึงหลังจากเมื่อกี้เราไปดูงานประกวด
นากาโอกะนะ
ซึ่งตลาดวายไปแล้ว
<laughs> วาย
ตลาดวายไปแล้ววันนี้เราก็มาการ้องแล้วเนี่ยแกแกเขาจะมืดแล้วเราไปฟาร์มแรกเลย
การ้องเลยครับกา อ่ะ อ่ะ ฟาร์ม ครับ
ที่เราอีกไป
HiRoi อ้าว
มีอะไรนะ โงชิกิ
โงชิกิ
กีรินโงชิกิ
อ่า
ธรรมดาแล้วก็โคคุกีรินโอ้มีหลายอย่างเดี๋ยวไปชมกันครับ
โอชิบะ เออ อ่ะไปดูไปดูไปดู นี่ไม่รู้มีอะไรอยู่ในนี้บ้างแต่จำได้ว่าริวกิชอบมาเลือกอยู่ในนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเขาตีปลาขึ้นมาน่าจะมีมาใส่ข้างหน้าเพิ่ม
อ่า Yozenhiroi ครับ ปัจจุบันบริหารงานโดยคาซุโยชิและก็โนบุอากิฮิรอยครับสองพี่น้องฝาแฝดนะครับ ฟาร์มก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับตั้งอยู่ในเขตของโอจิยะนะครับ ฟาร์มแห่งนี้เป็นที่รู้จัก ในเรื่องของ Goshiki นะครับสายพันธุ์นี้ โด่งดังมากแล้วก็สามารถคว้ารางวัลมากมายจากงานประกวดนะครับ อีกทั้งในส่วนของนักเลี้ยงและก็ dealer ในฝั่งยุโรปเนี่ย จะรู้จักฟาร์มแห่งนี้ดีนะครับภายใต้ชื่อโยเซน โงชิกินะครับ ซึ่ง ในสมัยคุณพ่อนะครับของฝาแฝดก็คือคุณ คุนิยาสุนะครับฮิรอยก็ได้สร้างตำนานโยเซนโงชิกิขึ้น เป็นเวลามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับโดยการพัฒนา จากดำที่ แน่นๆเนี่ยนะครับ แล้วก็แดงที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ให้กลับกลายมาเป็นแดงที่สว่างสดนะครับเบนิที่เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มเลยนะครับ แล้วก็มีความหนาในส่วนของ layer ของเบนินะครับซึ่งมองไม่เห็นร่องเกล็ด แล้วก็มาพร้อมกับรูปร่างรูปทรงของหุ่นปลาที่ ดูดีขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของลวดลายของ Goshiki ของฟาร์มแห่งนี้เนี่ย จริงๆเราก็ลองมองปลา โคฮากุดูนะครับ แค่เปลี่ยนสีพื้นของสีขาวในโคฮากุให้เป็นสีเทาดำ เพียงเท่านั้นก็คือ Goshiki ของฟาร์มแห่งนี้นะครับ ครับแล้วด้วยประสบการณ์จากการฝึกงานในฟาร์มปลาต่างๆได้เรียนรู้การเพาะพันธุ์การพัฒนาสายพันธุ์ตลอดจนการดำเนินธุรกิจปลานะครับ ของ คาซุโยชิและโนโบกิสองพี่น้องฝาแฝดนะครับ ก็ ทำให้ฟาร์มเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ Goshiki เท่านั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ โคฮากุหรือโชวะนะครับที่เป็นกินลินนะครับมีชื่อเสียงมาก แล้วก็ในส่วนของ ดอยสุนะครับไม่ว่าจะเป็นโชวะหรือซันเก้ก็ ลวดลายดีโครงสร้างดีเช่นกัน ปัจจุบันที่ ผมได้สังเกตนะครับก็เริ่มมีในส่วนของโอชิบะ นะครับแล้วก็ ล่าสุดเลยก็มีในส่วนของ ชาอุชิริแล้วก็โอชิบะอุชิรินะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับจากพี่เต่าบิวตี้สมายแล้วก็นิตยสารมิชลิน ฉบับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเล่มที่สี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ ขอบคุณคลิปวิดีโอสวยๆจาก ทาง Yozenhiroi นะครับ ขอบคุณทางโคอิกิชิฟิชฟาร์มคุณโจ้โคอิกิชินะครับ สำหรับภาพประกอบ โงชิกิ ฮิรอยตัวที่ได้รับรางวัล Best in Variety ในปีนั้นนะครับ ขอบคุณคลิปวิดีโองาน All Japan ปี สองพันสิบสี่ นะครับ จาก มิสเตอร์มาร์ค การ์ดเนอร์นะครับ ผู้คร่ำหวอดและมีชื่อเสียงในด้านการให้ความรู้เกี่ยวกับปลานะครับ ปัจจุบันได้ล่วงลับไปแล้วหลังจาก เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ
ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค้ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม